มันเป็นอะไร
หม่อมฉันยังได้อยู่มัน
มันงอนเพราะเหตุผลอะไร
เอาเขาบอกมีเมียใหม่เนี่ย
ดูกูหรือยังไงวะ
ชิบหายเอ้ยเจ็บนะเนี่ย
มันเป็นอะไรกันเจ้ามณโฑกันอัคคีข้าเจ้าขึ้นมาถึงไม่งอน ฮะ
ก็บอกว่ามันรู้ว่ามีเมียใหม่
อะไรฮะ
กูบอกมีเมียใหม่ก็ตี
มึงไปพูดว่ายังไง เมียกูทั้งสองถึงได้โมโหอย่างนี้
แอบเจ็บแล้วนะ ก็บอก
มันเจ็บยังไง
ก็หม่อมฉันบอกความจริงออกไปเนี่ยหม่อมฉันเป็นนางสนมเขานะ
บอกความจริงยังไง
เปลี่ยนแถบมั่งแถบนี้มั่งแถบนี้ บอกว่าพระองค์เอาสีดามาไว้ หลังไอ้นี่ไปครับ
โอ้นี่มึงเป็นคนพูดใช่ไหม
อ๋อ ไม่ต้องบอกเหรอ
เออ
อ้าวไม่รู้นี่เดี๋ยวบอกใหม่
มึงเอง
เขาบอกไม่รู้ไปคุยกันเอาเหรอผัวเมียกันนะแต่เขาไม่เอาอย่างไรแน่
เจ้ามนโทเอ๋ย
ก็กลับมาหม่อมฉันนะ
เจ้าการอัคคีเอ๋ย เอ๊ะ เจ้าจะงอนพี่ไปใหญ่เลยเล่า เจ้ามนโทการอัคคี
ถวายบังคมไหมคะเสด็จพี่
เฮ้ยมันจะเล่นสมจริงไปผล มาบอกก็ได้โอ้โหผักซะจริงเลย เจ้ามนโท
เข้าป่าก็ได้เมียช้างลงน้ำก็ได้เมียปลายังจะมาหาน้องอีกนะเพคะ
ไอ้นั่นน่ะมันหลอก
รู้สึกว่าชอบสัตว์ประหลาด
พี่จะชอบได้ยังไงก็มี
โอ๊ยและนางสนมจะมีเหลือบ้างไหมเนี่ยในกลุ่มต้องการเนี่ย
เอ้า มึงไอ้กูพูดบ้างสิว่าเฮ้ยการอัคคี ยังไม่ฟังเอะอะก็ดุด่าฮะ เจ้าอย่างง้องอนพี่ไปเลยเจ้ามณโฑการอัคคีพี่จะออกทำศึกสงครามกับองค์รามรัก เหนื่อยลิ้น
งั้นเสด็จพี่ต้องจัดให้น้องสัก10 ทีนะเพคะ
โอ้โหแล้วถ้า10 ทีแล้วพี่จะไป
เอาสงครามเดียวนั่นเนี่ย หม่อมฉันยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวใจเย็นให้กลับทำศึกสงครามแล้วพี่จะจัดให้เต็มที่เจ้าทั้งสอง
เกาหูให้น้องงั้นนะเพคะ
ก็องค์รามรัก
น้องว่าเสด็จพี่เอานางสีดาคืนให้พระรามเถอะเพคะ
เจ้ามณโฑเอ๋ย เพื่อพี่จะได้นางสีดามาครอบครองนั้น ต้องเสียพ่ายพลสุริยักษ์ อย่างมากมายเหตุไฉนเลยพี่ต้องคืนนางสีดาง่ายๆมีอยู่ทางเดียวที่จะองค์รามจะเอาสีดากลับคืนอโยธยาได้ พี่ต้องสิ้นสวรรคตลง เจ้ามณโฑกนคี วันนี้ก็เช่นเดียวกัน พี่จะออกทำศึกสงคราม พี่อยากจะให้น้องทั้งสองน่ะค่อยๆพูดค่อยๆจากับพี่อยู่ดีพี่จะได้มีกำลังใจออกทำศึกสงคราม
งั้นเสด็จพี่คืนนี้น้องจะบีบนวดให้นะเพคะ
ไม่ต้องแล้วเจ้ามณโฑ พี่พูดจบพี่ก็จะออกทำศึกสงคราม
เจ้าพี่มันโท
เพคะ
หม่อมฉันน่ะ มี พรทั้งสี่ประการที่จะมอบให้เจ้าพี่
มีอะไรบ้าง
ออกทำศึกสงคราม
มีอะไรบ้าง
เจ้าพี่ออกทำศึกสงครามครั้งนี้ หม่อมขอให้เจ้า
อะไรนะ
พออะไรมันก็ตายโหง
พี่ มีชัยชนะกลับมาเพคะ
ตายเถอะ
เราขอขอบใจเจ้าการอัคคีมาก
หม่อมฉันขอเข้าพักก่อนเจ้าพี่
น้องด้วยนะเพคะ
หม่อมฉันไปไหน
มึงออกทำศึกกับกู
เอาไปทำศึกตายแล้ว
สั่งกาลสูนเสนามานยาชาการ
ดักทั้งวังไม่เอาเอากูไป
โยธา
ยักษ์นี่เหลืออีกไหมเนี่ย
สั่งกาลสูนเสนามานยาชาการจัดโยธา
ยักษ์ทั้งวังไม่เอาเอากูไปได้
สั่งกาล
และเลือดเอากูเลยใหญ่กว่าเขาเลยในวัง
เตรียมราชรถ
สอนปักนี่ไม่ต้องรอดเลยกูโดนคนเดียวหมด
ยักษ์สา ว่าแล้วไม่ช้าทีอสุรีวยาตา
รอตรงนี้ได้ไหม
ไป
10 นิ้วนอบน้อมขอ คำนับกระผมขอกราบมึงลงใกล้ๆเอ่ย ท่านผู้ชมคนผู้สำอางในวันนี้ ให้โชคดี สดใส กับวิญญาณพ่อ พวงผู้ รำค่า จงสู่สุขา ข้างลาลาย ท่านต้องจากเพื่อนพ้องทั้งน้องพี่ แต่เหลือความดี ก็มากมาย ท่านได้สืบสาน งานศิลป์ ท่านเป็นศิลปิน ของไทย ชีวิตเรานี้ มันไม่แน่ ย่อมพันแปลงเปลี่ยนไป บ้างยากแท้ ต้องเป็นทุกข์ บ้างรวยก็ มีสุข สดใส สิ่งที่เที่ยงธรรม แน่แท้ นั้นของมีแต่ ความตาย ขอย้อนเรื่องเบื้องหลัง ถึงพระทรงสร้าง รามนารายณ์ ตั้งแต่จาก พระนคร มาเดินดอนในกลางไทย คิดถึงเจ้าเตยกลิ่นหอม ทิ้งรามดมดอมอยู่เดียวดาย เจ้าตัดเยื่อใย ที่ไม่เหลือ หรือน้องมาเบื่อคิดเบี่ยงบาย พระโศกเศร้า พระไทยเสีย ต้องอยู่อย่างเลีย แผ่ใจ อ๋อ เอ่ย ในนามของข้าพเจ้าเองทรงพระนามว่าองค์ราม องค์สมเด็จพระราชบิดาทรงพระนามว่าท้าวทศรส ส่วนพระราชมารดาปรากฏทรงพระนามเสด็จแม่เก่าสุริยา มีพระศรีอนุชาต่างพระมารดาทรงนามว่ารักษมัน เมื่อครั้งก่อนนี้ข้าพเจ้าเองได้เดินทางประพาสป่าเพื่อถือศีลภาวนา ทั้งสามพระองค์มีองค์พระลักษณ์พร้อมสีดา อยู่มาวันหนึ่งได้มีอสุริยักษ์ให้นามว่าทศกัณฐ์ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายลักพาสีดาทราบข่าวภายหลังอยู่ยังกรุงเกาะแก้วพระนครลงกา ข้าพเจ้าจึงได้รวบรวมละสวาวานอนทั้ง18มงกุฎ ขนหินทิ้งน้ำจอมเป็นถนนได้บัดนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อยู่มาทุกวันนี้มีศึกสงครามมาประชิดติดสุวรรณราชพพรามิเว้นแต่ละวัน วันในพระไทยซะยิ่งนักเกรงว่าเราสวาวานอนทั้ง18มงกุฎ จะไม่มีฝีไม้หรือกำลังวังชา ที่ต่อสู้กับศัตรูได้
บัญชา จึงมันแปรแรมอง เห็นองค์ลูกทองภาพแสนงามแล้วจึงยุบยอหอบครา นิ้วประสานยกขาดวันทา
เชิญเอ๋ยเชิญพระไทย ทหารมาลายขึ้นมา ขอบใจ เจ้ารักน้อง เปรียบเหมือนเปลือกทองตามเทศทาง มีเรื่องปรึกษา กันทุกตอน ถึงหน้ามนที่หายหน้า อ๋อ เอ้ย
ก้าวฉันแม่ทัพพญาทุกขีขอถวายทั้งสองพระองค์เชิญรับสิค่ะ
พรใดเป็นพรประเสริฐ ค่อยเป็นของ แม่ทัพพระยาสุครีพ
เก้าของฉันกำแพงหนุมานขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
บุญรักษา สวาหนุมานพร้อมด้วยเราสวาวานอนทั้ง18มงกุฎ ที่ขึ้นเฝ้าตรงตามเวลา
พระเจ้าค่ะ
ในบัดนี้ข้าพเจ้าหวั่นใจซะเหลือเกินซะเป็นยิ่งนัก พร้อมด้วยองค์พลักษณ์อนุชาเปรียบเหมือนเกลือกทองรองพระบาทคอยยุรยาตามพระเชษฐา หากมาดแม้นศึกสงครามที่มาประชิดติดสุวรรณราชพพรามิเว้นแต่ละวันหวั่นใจซะเหลือเกินทีเดียวเกรงว่าเราสวาวานอนทั้ง18 มงกุฎนี้จะได้รับอันตราย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อยากจะไต่ถามแม่ทัพพญาสุครีพ
รับเจ้าค่ะ
ว่าในสุวรรณราชประภาของเราละสวาวานอนนี้ มีกำลังวังชาและฝีไม้ลายมือที่จะต่อสู้กับศัตรูได้หรือไม่
ได้พระค่ะพระองค์ฝีไม้ลายมือนั้นไม่ต่างกับยักษ์เท่าไหร่พระค่ะเหนือพระยักษ์มากมายพระเจ้าค่ะ
หากม่านแม้นมีศึกครุงครามครั้งคราวใด ก็คงที่จะมีความสามารถต่อสู้กับสุยักษ์ได้อย่างนั้นใช่ไหมแม่ทัพพญาสุครีพ
พระเจ้าค่ะ เฮ้ อ้าวเฮ้ เฮ้ พระองค์พระเจ้าค่ะ
แปลกใจเสียเหลือเกินทีเดียว
พระเจ้าค่ะใช่แล้วเจ้าค่ะ
เสียงโห่ร้องก้องดังมาในครั้งนี้ เปรียบเสมือนเป็นเสียงกลองทัพ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
ยกกองทัพมาติดสุวรรณราชพภาของเราแต่อยากจะรู้สยิ่งนักว่าทัพนี้เป็นทัพของผู้ใดกันแม่ทัพพญาสุครีพ
หม่อมฉันไม่รู้เป็นทัพของใครแต่ขอเชิญพระองค์ยกทัพไปจีฝ่าไปดูซิว่ามันเป็นใครวะเจ้าค่ะ
พระพังพองวานอน เอ่ย พระพังพองวานอน พระโพธรชวนอนุชา พระตากเตือน เขื่อนพล เกรงสับสนซ้ายป่า สั่งสุครีพอยู่ปีกซ้าย
เจ้าค่ะ
สั่งสุครีพอยู่ปีกซ้ายพระบุตรพระพายอยู่ปีกขวา องคตไปด้วยกันนิละเอกนิละขันรีบตามมา ดูพร้อมพังคังครับดูพร้อมพังคังครับเตรียมรบรับอาสุรา ว่าพระพิชาทีพระภูมิยาตรา
เชิญพระองค์ทรงพระเสด็จเคลื่อนทัพเลยพระเจ้าค่ะ
ครับ วันนี้เพื่อเป็นเกียรติเจ้าภาพเรา ได้ขน หนุมานมากัน 3-4 ตน สำหรับภาพนี้หนุมาน โดย ผู้นำทีมงานปิยพงศ์วิโรจนพิภาส
เชิญพระองค์ทรงพระเสด็จเลยค่ะไปเลยพระเจ้าค่ะ ตามข้าพเจ้ามามุ่งหน้าสู่นาพิจารณา
ครับฉากต่อไปเป็น เมืองลงกาหรือเมืองยักษ์
โอ้แล้วมาเยอะจังแล้วสู้ได้ไหมล่ะ
ฮะ
บอกให้เจอเสียงก็นี่บอกให้กูก่อน
โอ้โห ทัพลิงเป็นโกตัก
อาวุธไม่เห็นมีอะไรเลยล่ะ
นี่ก็พอ
มีตะบองไฟนะเนี่ย
สวัสดีองค์ราม
เราก็ขอสวัสดีเช่นเดียวกันกษัตริย์ทศกัณฐ์ นี่ยกกองทัพมามากมายเสียเหลือเกินทีเดียว หากมองไม่ผิดข้างหลังท่านมียักษ์สตรีมาด้วย
ก็หมดแล้วไม่รู้จะเอายักษ์ตนไหนเลยต้องเอาอีนี่มา ดูเอาสิพ่อแม่พี่น้องชาวพรหมบุรี ดูทัพลิงนั้นเป็นโกลาหลเป็นร้อยดูทัพข้าพเจ้า ใหญ่ไหม ไม่ได้กองทัพใหญ่นะอีนี่ใหญ่ สู้ไหวไหม
ดูก่อนนะ แ
เมื่อมองเห็นองค์รามเงย เมื่อมองเห็นพระองค์ราม มายังเศษชัยชาญ ยกมา หนียิ่งจึงยกสอน มาต่อกรยักษา
พระฟังคำ ทศกัณฐ์ พระทรงท่านกล่าวว่าจา มาเจอทศ นามว่ายักษ์เอาโกน มาเจอทศนามยักษ์เอาโกน มีเข้ามูลที่ผ่านมา รักธิดา เราไปคอง เป็นห่วงนวลน้องสนักหนา หากแม้วันนี้ ไม่เคยให้ ชีวิตต้องวายถมพระสุธานว่าพางวิชาทีพระภูมิเข้าต่อสักดา หากมาดแม้น ท่านไม่ยกกองทัพหรือคืนอาคชายาสีดาให้แก่เรา วันนี้เราจะได้เห็นดีการทศกัณฐ์
เอ๊ะลิงมาอยู่แล้วจันองค์เนี่ย
องค์อยู่นี่เลยค่ะระวังตัวหน่อย
ดูแล้วลูกพี่กูแพ้ว่ะ ได้ดูแล้วลูกพี่กูแพ้เว้ย ไปเห็นมันแพ้แล้วมึงอย่าลงดูกันนะ
ขอเชิญพวกมือด้วยฮะสำหรับ การที่ท่าและ
อ้าวเสร็จแล้วหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่ง
ทัพขององค์รามนะ กำลังขับเคี่ยวกันในเรื่องของ วิชาคมต่างๆนะครับ ทศกัณฐ์จะสู้ของทัพขององค์รามได้หรือไม่ติดตาม
เอาเสร็จแล้วสองเสร็จแล้ว
เฮ้ยไอ้เราไฟหนุมานมึงเข้ามาทีเดียวเลย
ขณะนี้ องค์รามได้ใช้ดาบทองครับชั้นที่8พระมงกุฎ ต่อรบปรบมือกับ ท้าวทศกัณฐ์ เหตุการณ์จะเป็นอะไรครับติดตามชมกันนะครับ
เสร็จหมดแล้ว
เพื่อทัพต่อทัพมาปะทะ กันนะครับ ทีมงานโขนสดรถจะได้สิทธิ
อ้าว
ทัพขององค์รามนะครับนำทีมโดย ท่านท้าวพญาสุชีพ หนุมานนะครับและ เหล่าสวาวานรชั้นที่8พระมงกุฎ กับผู้นำทีมงานอีกท่านนะครับ สำหรับ